สวัสดีครับผมทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำแกงป่าทะเลกินกันครับซดน้ำคล่องคอมากๆครับเริ่มจากน้ำนะครับรอจนเดือดนะครับใส่พริกแกงเผ็ดลงไปได้เลยตามด้วยกะปิเล็กน้อยนะครับเพิ่มความนัวของเมนูแล้วก็พริกจินดาโขกลงไปครับเพิ่มความเผ็ดร้อนเลยนะครับอันนี้นะครับใครชอบก็ใส่เพิ่มลงไปใครไม่ชอบก็ใส่แค่พริกแกงเผ็ดธรรมดาครับรอจนพริกแกงกับกะปิละลายจากนั้นใส่มะเขือเปราะลงไปครับมะเขือเปราะอย่าลืมหั่นแล้วก็แช่เกลือไว้ด้วยนะครับน้ำละลายเกลือนะครับจะได้ไม่ดำครับถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือพวงใส่ตามลงไปได้ครับรอจนผักสุกแบบนี้ครับเพราะว่าผักมันจะสุกยากกว่ากุ้งกับปลาหมึกอยู่แล้วนะครับจากนั้นก็ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสน้ำปลาครับกระชายครับ ใบมะกรูดฉีกครับผมพริกไทยอ่อนครับ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบครับ รอจนทุกอย่างสุกดีครับไฟแรงๆใส่กุ้งขาวตามลงไปได้เลยครับแล้วก็ปลาหมึกครับกุ้งปลาหมึกอย่าลืมล้างความสะอาดแกะคีบแกะหางแกะไส้ออกให้เรียบร้อยนะครับใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับไฟแรงๆนะครับทุกอย่างสุกดีเรียบร้อยก็จะเป็นอันเสร็จครับแกงป่าทะเลซดน้ำคล่องคอทำง่ายมากๆอย่าลืมทำกินกันดูครับ